ออม ศศิภาพรจันทวิสูตรนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยวอนแฟนลูกยางให้พื้นที่ส่วนตัวหลังบางคนบุกคอมเมนต์วิจารณ์ฟอร์มการเล่น ควันหลงจากการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเอเชียนเกมส์ สองพันยี่สิบสอง เมืองหางโจวประเทศจีน ทีมชาติไทยคว้าเหรียญทองแดงไปครอง อย่างไรก็ตามมีแฟนลูกยางที่ไม่กล้าใช้รูปจริงแสดงตัวตนเข้ามาคอมเมนต์โจมตีออม ศศิภาพรจันทรวิสูตรนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยโดยเข้ามาคอมเมนต์ว่าเก่งมากข้าเป็นตำนานหนึ่งร้อยทุกสนามสื่อไปชั่วลูกชั่วหลานก่อนที่ศศิภาพรจะตอบกลับว่าอันนี้หมาหรืออวตารคะที่มาแสดงความคิดเห็น ล่าสุดออม ศศิภาพรเปิดใจกับทีมข่าวไทยรัฐสปอร์ตเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวอันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวของแต่ละคนบางทีอยากให้ทุกคนรู้ว่าการเล่นของนักกีฬามีทั้งดีและไม่ดีอยากให้ทุกคนให้กำลังใจมากกว่าแต่คือเป็นคำติชมอันนี้จะเอามาปรับปรุงพัฒนาตัวเองเพื่อให้เก่งยิ่งขึ้น อยากให้ทุกคนให้พื้นที่ส่วนตัวของนักกีฬาทุกคนคือเราวิจารณ์ได้แต่ให้อยู่ในขอบเขตคือบางทีมันเป็นพื้นที่ส่วนตัวของเราแต่เขาเข้ามาแสดงความคิดเห็นคิดว่าไม่โอเคอยากให้ทุกคนส่งกำลังใจเข้ามามากกว่า